โอเคครับสองหนุ่มทักทายกันหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วก็มอสนะครับ
ผมISBANKYนะครับ หน้าเดิมครับ เพิ่มเติมความน่ารัก วันนี้เรามาอยู่กันที่งาน
มอสค่ะ
Praew Talk Charity ครับ
เป็นไงบ้างกับกิจกรรมในวันนี้
ดีครับดีดีดี
ก็รู้สึก ดีครับ เพราะอันนี้เป็นครั้งที่2แล้วเนาะ
จริงๆ ใช่ครั้งแรกก็คือเหมือนช่วงนี้เลยแต่2 ปีที่แล้วตอนนั้นซีรีส์ on อยู่ด้วยตอนนี้ซีรีส์ก็ยัง on อยู่ เออก็รู้สึกเหมือนแบบย้อนวันวานแล้วก็วันนี้เอาโชว์เดิม ของปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วมาโชว์ด้วยจริงๆว่าจะโชว์อื่นแต่ว่าอุ๊ยพอนึกกลับไปแล้ว เอาโชว์เดิมดีมั้ย
โชว์เดิมแต่ไม่เหมือนเดิม
เออ
แล้วก็รู้สึกดีใจมากที่แบบมีจัดงานแบบนี้ เพราะว่าแบบ การได้พูดเพื่อสร้าง inspiration หรือว่าการได้พูดเพื่อทำให้ใครสักคนหนึ่งรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าในชีวิต มันเป็นงานที่ควรเชิดชูมันเป็นงานที่ดีอยู่แล้ว ผมก็ชอบมาพูดอะไรแบบนี้อยู่แล้ว เพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้เกิดมาเป็นคนที่มีครบทุกอย่างหรือว่าได้รับโอกาสง่ายๆ เราก็วิ่งตามหาความฝันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นงานนี้ก็เหมาะมากสำหรับใครที่รู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยรู้สึกว่าอยากได้กำลังใจงานนี้เหมาะมาก อาจจะไม่ใช่พวกเราพูดอาจเป็นแขกคนอื่นๆพูดก็สามารถทำให้คุณมีรอยยิ้มแล้วก็สร้างกำลังใจได้เหมือนกัน
พูดดีมะผมไม่พูดเลยผมยืนนิ่งๆให้เขาพูด
วันนี้เราแชร์เรื่องอะไรกันบ้างมอส
ผมก็จะแชร์เกี่ยวกับโอกาสแล้วก็แชร์เกี่ยวกับความฝัน สิ่งแรกที่อยากแชร์คือความฝัน ทุกคนเกิดมาสามารถมีฝันหรือไม่มีฝันก็ได้ ขออย่างเดียวขอให้ทุกๆวันที่ตื่นขึ้นมามีความสุขกับชีวิต บางคนมีความฝันแต่ก็เป็นทุกข์ซะเหลือเกิน บางทีฝันนั้นอาจจะไม่ได้เป็นฝันที่ทำให้คุณแบบประสบความสำเร็จหรือเปล่า เพราะว่ามันมีทุกข์จนเกินไปจนทำให้ระหว่างการใช้ชีวิตไม่มีความสุขเลย เพราะงั้นการมีฝันควร balance แบบ พระพุทธเจ้าเคยสอนว่าเราควรเดินทางสายกลางนะครับอะไรที่มากเกินไปน้อยเกินไปก็เป็นสิ่งที่ไม่ดี
เห็นไหมล่ะ
สิ่งแรกคือความฝัน สิ่งที่สองคือโอกาส ผมเชื่อเหลือเกินว่าหลาย ๆ คนเนี่ย ทุกคนเลยดีกว่าไม่ได้รับโอกาสที่เท่ากัน ในบางเรื่องที่ควรจะเท่ากัน แต่ก็ยังไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับโอกาสสำหรับใครที่ได้รับก่อน ใครที่ได้รับเนี่ยอยากจะให้แบบ รู้สึกว่า คนที่มีโอกาสได้รับนั้นน่ะ อยากให้ทำสิ่งที่ได้รับเนี่ยเต็มที่ ทำสิ่งที่ได้โอกาสนั้นให้มีเกิดคุณค่า ให้สมกับที่เราได้รับมา เพราะว่ามีอีกหลายคนมากที่ไม่ได้รับโอกาส ส่วนคนที่ไม่ได้รับโอกาสก็อยากจะบอกว่าให้สู้ต่อไปนะครับ วันนี้ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้จะไม่ได้ พรุ่งนี้อาจจะได้ก็ได้ เพราะฉะนั้นทำตัวเองให้พร้อม แล้วก็เชื่อมั่นกับความฝันของตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราพยายามเพื่อความฝันสักวันโอกาสก็จะเข้ามาครับ
ผมไม่ต้องพูดเลย ผมยังไม่พูดเลย
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
Oh my god พูดยาวมาก
เติมเติม
ชอบไงชอบพูดอะไรที่แบบ สร้าง inspiration
ผมก็เล่นๆน่ารักน่ารักตัดเลี่ยน เอาจริงผมก็ เขาพูดเรียกว่าเรื่องการทำงานไปแล้วเนาะแล้วก็เรื่องการให้โอกาสของผมก็พูดการให้กำลังใจอะไรเงี้ยแล้วก็ เป็นพูดเรียกว่าเหมือนเล่าให้ฟังว่าอดีตที่เคยผ่านมาเป็นยังไงบ้างเหมือนเล่าให้ทุกคนฟังว่า ต่อให้คุณเป็นอะไรแต่คุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้ ในสิ่งที่ทุกคนคิดว่าแบบอุ้ยมันทำได้ยากอะไรเงี้ยอย่างผมก็ เรียกว่า ผ่านมาเยอะแล้วก็เรียกว่าทำงานมาหนักหน่วงเพราะว่าก่อนที่ผมจะมาเป็นนักแสดงหรือศิลปินเนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะโดนมาหลากหลายอย่างเช่นอุ้ย สมมุติว่าเราไม่พร้อมเลยสักอย่างแล้วอยู่ๆเราต้องมาเป็นศิลปินเราต้องทำอะไรบ้าง ต้องออกกำลังกายหนักมากเรียนการเรียนร้องเรียนการแสดงนู่นนั่นนี่ทุกอย่างคือมันต้องแบบ โอกาสมันต้องเหมาะเจาะมากๆอย่างผมอ่ะก็ไม่ได้ อย่างมาง่ายๆเพราะฉะนั้นอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนแบบ พอได้โอกาสแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบตั้งใจแล้วก็อยากให้ทุกคนพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเผื่อวันนึงว่าทุกคนจะได้รับโอกาสที่ดีเพราะผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ วงการบันเทิงไทยมันแบบว่ามันเปิดกว้างให้ทุกคนแล้วเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเป็นศิลปินหรือใครที่มีความฝันที่อยากจะเป็นดารานักร้องอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนแบบพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ผมคิดว่าวันหนึ่งโอกาสจะเป็นของคุณแน่นอนอย่างที่ผมเคยได้รับมา
ใช
ซึ่งตอนนี้โอกาสของเราสองคนเป็นเรื่องที่สอง
่
ใช่
ใช่ ก็ถือว่า
ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายก็ไม่ใช่เรื่อง
ก็
คืนนี้ยังไง
ง่าย
อะไรนะ
เมื่อคืนนี้
เมื่อคืนก็คือได้รับโอกาสเหมือนกัน
เบาๆ
ที่อะไรนะได้รับโอกาสที่ได้ไปอยู่ในบ้านพี่ซัน ก็หนุบหนับหนุบหนับกันไปตอนต้น EP ใช่ตอนนี้ก็คือเข้มข้นขึ้นมากเลยสำหรับใครที่กำลังดู Sunset X Vibe อยู่ ก็ตามท้องเรื่องคือปมก็เริ่มมาแล้วบางปมก็เริ่มคลายบางปมก็เริ่มเกิดขึ้นใหม่ส่วนใครที่กำลังมองหาอดีต part อดีตชาติก็เริ่มเขาเรียกว่ามาให้ใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นเรื่อยๆใครที่แบบอยากรู้เกี่ยวกับความลับนั้นความลับนี้ก็ใกล้จะได้เปิดเฉลยแล้วเพราะฉะนั้นก็พูดเลยว่าเข้มข้นขึ้นทุก EP เลย
แต่ว่าตอนก่อนจบมันจบด้วยดราม่านิดนึงนะ
ใช
ก็นิดหน่อยครับจริงๆรู้สึกว่าดราม่า
่ ก็เดี๋ยวบอกว่ายิ้มเกินอีก
เดี๋ยวมันมีความสุขเกิน
จริงคนเรามันก็ต้องมีทุกข์มีสุข
ใช่ชี
ผมระดับไหนผมสุดยังผมสุดยัง
อันนี้เหรอยังอันนี้ยังไม่สุด
ยัง ชีวิตมันต้องมีสีสันนะครับทุกคนใช่
มีสุดกว่านั้น
Sunset X Vibe มันต้องไม่ธรรมดาแน่นอน
ใช
EP ล่าสุดยังผมไม่สุดใช่ไหม
่ อะไรนะ
EP รู้สึกว่า EP 6ที่ผ่านมามันเป็น EP ที่เรียกว่า สร้างปมให้ทุกตัวละครแล้วกันแล้วก็วางปมใหญ่ๆทิ้งไว้แล้วก็ EP ต่อไปก็คือมาคลายปมแล้วก็เขาเรียกว่ามาสร้างความสัมพันธ์แบบใหม่
ย้ำด้วยนะว่าแบบใหม่
แบบใหม่
แบบใหม่แบบสับปะ
โอ้
จะเป็นใหม่ที่ถูกใจแฟนๆหรือเปล่าอันนี้รอดูเลยใน EP 7
แล้วทุกครั้งที่เวลาซีรีส์ on อย่างเงี้ยเรานั่งปั่นเทรนกันพร้อมกับแฟนๆไหมส่องตลอดไหม
ดูตลอดอ่านตลอดเมื่อวานป่วยด้วยแต่ว่าก็ดูเพราะเรารู้สึกว่าแบบ
โอ้ย
เราไม่ได้รับ เล่นอย่างนี้ทุกๆวันอ่ะ เรารอมา2 ปี ป่วยนิดเดียวสู้หน่อยเว้ย มันแค่คืนเดียวเองอะไรเงี้ยก็ช่วยแฟนๆปั่น พิมพ์มอสก็เขาเรียกว่ารีทวิตเตอร์พิมพ์คิดคอนเทนต์ว่าทำอะไรดีอะไรเงี้ย
แต่เมื่อคืนเขาก็ให้เขากินยานอนไปก่อนเพราะว่าเมื่อคืนอยู่ที่จีนครับ ก็เพิ่งบินมาตอนบ่าย 2ใช่แล้วก็อย่างผมก็เมื่อคืนก็ปั่นบทรีดาวิทบททุกอย่างเยอะแยะมากมายก็นอนตี 3เพราะว่าคืนวันอาทิตย์มันมีแค่วันเดียวเองเรารู้สึกว่าอยากให้วันนั้นมันเป็นแบบวันที่พิเศษที่สุด
feedback สำหรับ EP เมื่อคืนเป็นไงคะ
ก็เป็นไงก็ชอบนะครับแต่ว่าเขาบอกว่ารอ EP หน้าเยอะกว่าเพราะว่าเห็นตัวอย่าง EP หน้าแล้วมัน
มันเซ็กซี่ <laughs> EP ต่อไปมันจึ้งอ่ะเขาก็เลยแบบเฮ้ยอยากดู EP หน้าเลย
อ่ะฝากเลยฝาก EP หน้าแล้วฝากใครที่ยังไม่ได้ดูก็ตามดู
โอเค
สำหรับใครที่ฟังอยู่นะครับ มาดูได้แล้ว <laughs> มาเปิดดูได้แล้วสนุกมากแล้วก็ตอนนี้ดำเนินไปถึง EP 7 แล้วใครที่อยากตามดูตั้งแต่ EP 1 ยังดูทันนะ เราจะได้ดูกันทุกวันเสาร์เวลา 4:15 ทางช่องวัน 31 เพราะฉะนั้น ย้อนดูได้เลยในแอปพลิเคชัน iQIYI แล้วมาดูสดพร้อมกันใน EP 7 เสาร์นี้นะครับ
เรียบร้อยอ่ะโอเคก็ฝากด้วยนะครับผม Sunset X Vibe เพียงสลายนะครับแซ่บขมเปรี้ยวหวานแล้วก็เรียกว่าสนุกเอาเหอะเป็นหนังที่ดีที่สุดในศตวรรษนี้ ก็ฝากด้วยนะครับผม Sunset X Vibe ครับ
ครับ